สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยาดา อินรัศมี
ดิฉันนางสาวณัฐรพิณ ทรัพย์มาค่ะ
ดิฉันนางสาวสุกัญญา มิเชล
นางจุลสุภัททา นางจุลสุภัททาเป็นลูกสาวของอนาถบิณฑิกเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถี เป็นลูกสาวของอนาถบิณฑิกเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถี แคว้นโกศล ซึ่งเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าและเคารพพระสงฆ์เป็นอย่างมาก ท่านได้สร้างวัดชื่อว่าเชตวันถวายด้วยในอดีต อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้เคยสัญญากับเพื่อนที่ชื่อว่าอุคะ เพื่อนที่สมัยที่เรียนในสำนักของอาจารย์แห่งหนึ่งด้วยกันว่า เมื่อจบการศึกษากลับบ้านไป กลับไปบ้าน ได้แต่งงานมีบุตรธิดาแล้ว ถ้าฝ่ายใดขอลูกสาวเพื่อให้แต่งงานกับลูกชายอีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายนั้นจะต้องยินยอมยกให้โดยดี อนาถบิณฑิกเศรษฐีมีบุตรชายหนึ่งคน ธิดาสามคน ท่านได้ปลูกฝังให้ลูกๆ ได้ซาบซึ้งในคุณของพระรัตนตรัยด้วย นอกจากนี้ท่านยังได้นิมนต์พระสงฆ์มาฉันที่เรือนของท่านเป็นประจำ และได้มอบหน้าที่การจัดเลี้ยงดังกล่าวแก่นางมหาสุภัททาวันหนึ่ง อุคเศรษฐีได้นำสินค้าออกจากเมืองอุคนครมาขายที่เมืองสาวัตถี และได้มาพักที่บ้านของอนาถบิณฑิกเศรษฐี นางจุลสุภัททาได้รับมอบหมายจากบิดาให้มีหน้าที่ดูแลอุคเศรษฐี ซึ่งนางก็ปฏิบัติได้อย่างเรียบร้อยดีไม่มีบกพร่อง นางเป็นผู้มีกิริยางดงาม เป็นที่ถูกใจของอุคเศรษฐี จึงออกปากขอนางจุลสุภัททาให้กับลูกชายของตน แต่อนาถบิณแต่อนาถบิณฑิกเศรษฐีไม่ค่อยสบายใจนัก เนื่องด้วยว่าอุคเศรษฐีนั้นนับถือลัทธิอื่นที่ไม่ใช่พระพุทธศาสนา แต่สุดท้ายก็ยอมตกลงให้นางจุลสุภัททาแต่งงานกับลูกชายของอุคเศรษฐี
หลักคำสอนสิบประการ ก่อนที่นางจุลสุภัททาจะเดินทางไปอยู่กับครอบครัวของสามี อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้เรียกนางเข้ามาอบรม สั่งสอนด้วยหลักคำสอนสิบประการได้แก่ หนึ่ง ไฟในอย่านำออก หมายถึง อย่านำเอาความลับหรือเรื่องไม่ดีในครอบครัวไปพูดให้คนภายนอกฟัง สอง ไฟนอกอย่านำเข้า หมายถึง อย่านำเอาเรื่องไม่ดีจากภายนอกบ้านมาเล่าให้คนในบ้านฟัง สาม จงให้แก่คนที่ให้ หมายถึง คนที่ยืมของไปแล้วส่งคืน ภายหลังก็ควรให้ยืมอีก สี่ จงอย่าให้แก่คนที่ไม่ให้ หมายถึง คนที่ยืมของไปแล้วไม่ส่งคืน ภายหลังไม่ควรให้ยืมอีก ห้า จงให้แก่คนที่ให้และไม่ให้ หมายถึง ญาติมิตรแม้ยืมของไปแล้วแล้วจะไม่คืน หรือแม้จะคืนหรือไม่คืนก็ตาม ก็ควรให้ยืมอีก หก จงนั่งให้เป็นสุข หมายถึง อย่านั่งในที่ซึ่งเมื่อพ่อผัวแม่ผัวหรือสามีเดินผ่าน ตนเองจะต้องลุกขึ้น เจ็ด จงนอนให้เป็นสุข หมายถึง เมื่อพ่อผัวแม่ผัวและสามีเข้านอนแล้ว ตนเองจึงเข้านอน แปด จงกินให้เป็นสุข หมายถึง เมื่อพ่อผัวแม่ผัวและสามีได้กินอิ่มแล้ว ตนเองจึงจะกินได้ เก้า จงบูชาไฟ หมายถึงให้มีความเคารพยำเกรงพ่อผัวแม่ผัวและสามี สิบ จงบูชาเทวดา หมายถึงให้ดูแลเอาใจใส่พ่อผัวแม่ผัวและสามีเป็นอย่างดี ความขัดแย้งเกิดขึ้นในครอบครัวของสามีของนางกับนางจูฬสุภัททา ครั้งหนึ่งมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในครอบครัวของสามีของนางกับนางจูฬสุภัททา ด้วยว่านางไม่ยอมที่จะไหว้และทำบุญกับนักบวชที่ครอบครัวของสามีนับถือ เหตุเพราะนักบวชเหล่านั้นไม่สำรวมไม่นุ่งผ้า เป็นชีเปลือย บุคเศรษฐีจึงโกรธนางมาก และให้ภรรยาถามนางว่า สมณะที่นางนับถือเป็นอย่างไร มีคุณวิเศษเพียงไร นางจึงได้ประกาศพรรณนาคุณลักษณะของพระเจ้า พระพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวกให้แม่สามีและคนอื่นฟังดังนี้ หนึ่ง พระสมณะของดิฉัน เป็นผู้มีกายสงบ วาจาสงบ ใจสงบ ยืนหรือเดินสำรวม ในตาทอดมองต่ำ พูดพอประมาณ สอง พระสมณะของดิฉัน เป็นผู้ประพฤติสะอาดหมดจด บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและใจ สาม พระสมณะของดิฉัน เป็นผู้บริสุทธิ์ปราศจากมลทินทั้งภายในและภายนอก เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม สี่ พระสมณะของดิฉันเป็นผู้ไม่ยินดียินร้าย ในคราวมีมาก ในคราวมีลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา ดังชาวโลก ประพฤติกัน เป็นผู้มีจิตใจมั่นคง ไม่หวั่นไหวในเหตุดังกล่าว
สรุปคำว่าสรุปไม่ได้หมายถึงว่าอ่านเฉพาะที่อยากอ่านจ้ะแล้วยังไงรายงานไป
คุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่าง หนึ่ง เป็นผู้มีความรับผิดชอบสูง เห็นได้จากการที่นางได้รับมอบหมายให้ดูแลอุคคเศรษฐี สหายของบิดา ซึ่งนับถือลัทธิต่างกัน แต่นางก็ทำที่ทำหน้าที่มิได้บกพร่อง สอง เป็นผู้มีศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนา หลังจากแต่งงานแล้วไปอยู่กับครอบครัวสามี นางก็มิได้เปลี่ยนไปนับถือลัทธิตามครอบครัวสามี สาม เป็นผู้มีเหตุผล เห็นได้จากการที่นางไม่ยอมไหว้นักบวชจากลัทธิที่ครอบครัวสามีนับถือ และโต้แย้งแสดงเหตุผลจนฝ่ายครอบครัวสามีเข้าใจ สี่ เป็นผู้มีวาทศิลป์ เมื่อครั้งแม่สามีของนางอยากรู้จักพระสมณะ ได้แก่ พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก นางก็ได้บรรยายคุณลักษณะจนแม่สามีอยากพบเห็น
หนึ่ง เพราะเหตุใดนางจูฬสุภัททาจึงเป็นผู้ที่ชอบทำบุญและมีความมั่นคงในพระรัตนตรัย เพราะนางจูฬสุภัททาถูกปลูกฝังจากอนาถบิณฑิกะซึ่งเป็นพ่อให้เคารพในพระพุทธเจ้าและและซาบซึ้งในคุณของพระรัตนตรัย
โอวาทของอนาถบิณฑิกเศรษฐีที่ให้แก่นางจุลภัททาที่เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในเรื่องความลับภายในครอบครัวโดยเฉพาะคืออะไร ไฟในอย่านำออก หมายถึงการการนำเอาความลับหรือเรื่องไม่ดีในครอบครัวไปพูดให้คนนอกฟัง ไฟนอกอย่านำเข้า หมายถึงการนำเอาเรื่องไม่ดีจากภายนอกมาเล่าให้คนในบ้านฟัง
สาม โอวาทของอนาถบิณฑิกเศรษฐีที่ให้แก่นางจูฬสุภัททา เกี่ยวกับการที่ผู้อื่นมายืมสิ่งของเครื่องใช้อย่างใดบ้าง จงให้แก่คนที่ให้ หมายถึงคนที่ยืมของไปแล้วส่งคืน ภายหลังก็ควรให้ยืมอีก สอง จงให้แก่คนที่ไม่ให้ หมายถึงคนที่ยืมของไปแล้วไม่ส่งคืน ภายหลังไม่ควรให้ยืมอีก สาม จงให้แก่คนที่ให้และไม่ให้ หมายถึงญาติมิตรแม้ยืมของไปแล้ว จะคืนหรือไม่คืนก็ตาม ก็ควรให้ยืมอีก
สี่ เพราะเหตุใดอุคคเศรษฐีจึงเสื่อมใสในพระพุทธศาสนา เพราะอุคคเศรษฐีได้แต่งงานกับ
เลื่อมใสไม่เสื่อมใส
แต่งงานกับจุลสุภัททา
เออ
เลยเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
ห้า คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างของนางจูฬสุภัททาคืออะไร หนึ่ง เป็นผู้มีความรับผิดชอบ สอง เป็นผู้มีศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนา สาม เป็นผู้มีเหตุผล สี่ เป็นผู้มีวาทศิลป์
ขอบคุณค่ะ